นายกอบจ.ภูเก็ตร่วมแถลงข่าวสนับสนุนการจัดงานสงกรานต์โนแอลภูเก็ต สองพันยี่สิบสี่ เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ลานมังกร ตรงข้ามลามไลฟ์ภูเก็ต นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ร่วมแถลงข่าวสนับสนุนการจัดงานสืบสานประเพณีไทย สงกรานต์โนแอลภูเก็ต สองพันยี่สิบสี่ โดยมีนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธาน ซึ่งมีนายประสิทธิ์สินสวภาค รองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต นายธเนศตันติพิริยกิจ นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต นายเลิศชายหวังตระกูลดี ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ต ตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส และผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงข่าว องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ร่วมกับสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต และลามไลท์ภูเก็ต จัดงานสืบสานประเพณีไทย สงกรานต์โนแอลภูเก็ต สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ สิบ ภายใต้โครงการ ภูเก็ต Heritage Wave สองพันยี่สิบสี่ สงกรานต์ Splash in Phuket Old Town เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ร่วมแต่งผ้าไทยมาสรงน้ำพระ รดน้ำดำหัว สาดความสนุกสุดมันกับศิลปินสี่หนุ่มครองใจทุกยุค Paradox ชมดนตรีสดจากเยาวชนภูเก็ตที่ชนะการประกวด ดีเจ ชุ่มฉ่ำกับอุโมงค์น้ำตลอดงาน สรงน้ำพระ บูธอาหารและเครื่องดื่ม No Alcohol เข้างานฟรีวันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายนนี้ เริ่มตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา บนถนนดีบุกด้านหน้าลามไลท์ภูเก็ต งานสงกรานต์โนแอลภูเก็ต สองพันยี่สิบสี่ มีกฎระเบียบสำหรับผู้ที่มาร่วมงานดังนี้ หนึ่ง ห้ามเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กระท่อม และคนเมา สอง ห้ามบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา สาม ห้ามใช้แป้ง ห้ามใช้สี สี่ ห้ามพกพาอาวุธและทะเลาะวิวาท และขอเชิญชวนให้แต่งชุดไทยมาเที่ยวในงานนี้ เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยอันดีงามอบจ.ภูเก็ตจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการ รับฟังความคิดเห็นจัดตั้งศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบภูเก็ต ที ซี ดี ซี ภูเก็ต เมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมรายา โรงแรมรอยัลภูเก็ตซิตี้ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานเปิดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เพื่อรับฟังความคิดเห็นในการจัดตั้งศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบจังหวัดภูเก็ต ที ซี ดี ซี ภูเก็ต ณ บ้านชาร์เตอร์แบงก์จังหวัดภูเก็ต โดยมีนายวริศ ติระประเสริฐ ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนากลยุทธ์ธุรกิจและนวัตกรรม นางสาววิภาวรรณสุดสง่า นักจัดการความรู้อาวุโส นางสาวอภิญญาละแมนชัย นักส่งเสริมความรู้อาวุโส สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ Creative Economy Agency และผู้ที่เกี่ยวข้อง ร่วมเป็นวิทยากร ซึ่งมีหัวหน้าส่วนราชการ และบุคลากรในสังกัดอบจ.ภูเก็ต หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้นำชุมชน และบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วม การจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ เพื่อร่วมสร้างสรรค์และร่วมระดมสมอง เพื่อออกแบบพัฒนากิจกรรม และบริการต่างๆให้แก่ศูนย์ ที ซี ดี ซี ภูเก็ต การนำผลลัพธ์ในเชิงปฏิบัติการ มาวางแผนการดำเนินงานในอนาคต ซึ่งที่มาของ ที ซี ดี ซี เกิดจากนโยบายของนายกอบจ.ภูเก็ต เพื่อเป็นพื้นที่ในเชิงสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่ มีวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและสังคม บนรากฐานการใช้ความคิดเชิงสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาคุณภาพทรัพยากรมนุษย์ที่มีความพร้อมสำหรับการก้าวสู่อนาคต ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม ให้แก่ชุมชน สาธารณชน และสถาบันการศึกษาอบจ.ภูเก็ตพร้อมดูแลประชาชน เตรียมความพร้อมรับมือภัยแล้ง ขณะนี้ในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ต เริ่มประสบปัญหาภัยแล้ง เนื่องจากปริมาณฝนทิ้งช่วงเป็นเวลานาน ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ และพร้อมที่จะดูแลประชาชนในพื้นที่ที่ประสบปัญหาในเรื่องของภัยแล้งและขาดแคลนน้ำ
เตรียมพร้อมรับมือภัยแล้ง โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ในช่วงหน้าร้อนเมื่อเกิดภัยแล้ง น้ำคือสิ่งที่สำคัญที่สุด น้ำถือว่าเป็นหนึ่งในทรัพยากรที่มีค่ามาก เพราะสิ่งมีชีวิตทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ และพืช ล้วนต้องการน้ำเพื่อใช้หล่อเลี้ยงชีวิต โดยในปัจจุบันจำนวนการใช้น้ำเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ การเกิดภัยแล้งจะมีมากมาย แต่สาเหตุหลักๆ คือ การที่เราใช้น้ำอย่างสิ้นเปลือง การลดใช้น้ำในชีวิตประจำวัน จะสามารถลดค่าใช้จ่ายประจำวันได้อีกด้วย วิธีประหยัดน้ำ หนึ่ง ใช้ฝักบัวอาบน้ำ สอง ไม่อาบน้ำนาน สาม ซักผ้าทีละเยอะๆ สี่ รินน้ำตามปริมาณเท่าที่เราดื่ม ห้า รองน้ำใส่ไว้ในถังเสมอ หก รดน้ำต้นไม้จากน้ำที่ใช้แล้ว เจ็ด ใช้ก๊อกน้ำประเภทไหลเอื่อย และ แปด เช็ดคราบอาหารออกก่อนล้างจาน และสำคัญมากที่สุดในช่วงภัยแล้ง คือต้องระวังอัคคีภัยให้มากที่สุด อบจ.ภูเก็ต พร้อมช่วยเหลือประชาชนหากเกิดภัยแล้ง ศูนย์รับร้องทุกข์ อบจ.ภูเก็ต โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด อบจ.ภูเก็ต ดูแลประชาชน